สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในภาคของผมด้วยนี่ผมเอเอ็นบีนะครับผมโอเคครับ
วันนี้เรามาอัดภาค3นะครับผม
ของเอ็มภาค3ของผมภาค2ผมอัดเยอะกว่า
ผมว่า
เนี่ยดูผมดูทำไมเพลงเอ็มมาดูนี่
ซีรีส์นี้ผมใช้ประมาณโอ้โห10 ภาคเลยนะ ถ้าใครอยากดูขนาดนั้นก็ดูนะโปรดดูจนจบทั้งหมดเลยนะ
โหเอ็มต้อง20 ภาคอะยิม
เออใช่เยอะมาก
อันนี้มันอะไรเนี่ยผมอยากรู้แม่เหล็กเหรอ
มาแล้ว ที่คุณเน็ตอัดกี่นาทีนะครับเมื่อ
9 7นี่แหละ ไปทางนี้
ตาลายครับเมื่อกี้ ท่านผู้ชมเห็นผมไหมเมื่อกี้ ผมตาลาย
แต่เกมนี่มันดีอย่างนึงนะคือมันไม่ตายนะแต่มันจะนี่เทมันจะวาร์ปขึ้นมาให้เราซึ่งเราอาจจะตกแบบนี้ผมไม่มีสมาธิเนี่ย คุณเอ็มไม่คิดที่รอผมเลยเหรอ
ไม่รอหรอก
ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคุณเอ็มบอก
ผม คล่องแคล่วว่องไวถึงในชีวิตจริงผมจะเดินช้าก็ได้ <laughs> มา ด่านนี้ด่านอะไรอ่ะ
ชม ท่านผู้ชม ทางผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมผลักผมนะ
เอสไปด่าคุณผู้ชมทำไม ใครอยากติดตามช่องคุณเอสก็ไปกดได้นะครับ X_tabead นะครับ
ท่านผู้ชมผมจะบอกอะไรนะเอ้า60แล้วเหรอ
ทำไมมันสบายจังเลย
เราน่าจะคลิกผิดนะเยี่ยม เอา สาดุตั้งนาน
ผ่าน
พวกเอ็มอยู่ไหนแล้วเนี่ย
น้องเขียวแรงไม่มี
พัง
น้องเขียวอยากเขียวก็เลยเอามา แดงมันเป็นนักสู้ส่วนเขียวมันเป็นนักซิ่ง
น้องๆเคยดู USC ในไหมคะไหมน้องๆเคยเห็นเขาเลือกมาให้ยิงไหมแต่พี่วิธีนั้นแต่น้องอาจจะต้องรำคาญหน่อยนะคืออย่างแรกคือเราจะต้องไปดูเนื้อ อะไรนะ
ผมรำคาญคุณเดช
เนื้อไก่อะ เนื้อนั่งอะแล้วแบบมันจะมีนั่งอะอยากให้เลือดมันอยากให้มันครบ9นะถ้าเกิดมันครบ9ถ้าเกิดมันเกิน9อะมันจะหิว โอเคนะ เอ็มอักต่อเลย แต่ผมไม่อะไรกับด่านนี้
โอเคคุณเดชพูดเจ็ดและผมจะมาอัดชอ ซึ่ง
My gosh
คุณเดชอยู่ไหน
ดูได้อยู่11เอาอยู่ตรงนั้นเลย My gosh
โกงเก่งครับเขาเรียกว่าเน้นโกงครับไม่เน้นเก่ง อุ้ยอะไรอ่ะ ลงไปเลยโอ้ทำไมมันชิวแค่ไหนง่ายผมตกเลย ผมไปประมาทมันหน่อยเนาะไม่เป็นไรหรอก
กระจอก
ด่าผมดีจริงดูตัวเองสิว่าไปได้เหมือนผมมะ
ไม่ผมรอคุณไงผมกลัวว่าคุณเอ็มจะไม่ผ่านผมเลยนี่
เล่นมา70ด่านแล้วเนี่ย
ฮะเหรอ
ผมผ่านมา70ด่านแล้วเหรอผมไม่เชื่อเลยนะเนี่ยว่าผมจะผ่าน
การที่เราจะเล่นปากกัวเราต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องมีนาฬิกาด้วย
แต่เราเล่นขำนะครับไม่รู้เลย
เฮ้ย
อุ้ยลงมาเลยอุ้ยเลเซอร์นี่นะ
ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมไปไหนดิไม่เลยนะ
ไม่ยืด no what โอเค
อย่ารู้มาก คุณเอ็มตายเหรอ คุณเอ็มอยู่ไหนเนี่ย
แต่สีเขียว
อ๋อสีเขียวผมเห็นอยู่ ไอ้นี่มันด่านซ้ำนี่จำได้แต่แค่สลับฝั่ง
เพื่อนนะ
เฮ้ยไม่ซ้ำละไม่จำละ
เอ้าตกเฉยเลย
มันว่าเป็นเลเซอร์ที่ไหนได้
ผมว่าคลิปนี้น่าจะเกือบ5 นาทีอะ
เออ
หรือว่าน่าจะเกิน5 นาทีเลย
ถ้าไม่ชมเคยเล่น Roblox นะถ้าเกิดจะเคยเล่น Roblox ก็ กดไลค์รายงาน
กด dislike ด้วยผู้เล่น
กดไลค์ กดเอาไม่กดไลค์
กดไลค์ โอ้ไปก็
รายงานอู้ตกใจหมด เอา
ได้แล้ว 13%
กดไลค์ไงรายงานตัวด้วย
โอเค 75% แล้วเหรอ
ฮะ
หมายถึงผมเนี่ย 75% แล้วเหรอ
อะไรติดมา
ทำไมมันง่ายจังกับ
อาคาตุ้ม เอ้างง
ไปทางไหนก็ได้เนาะ
เอ้าไม่เจ็บอ๋อเจ็บ
โอเคกระโดดไปเลยไม่ต้องกลัว เอ้า อ๋อ
มันจะเก็บได้ไหมเนี่ย
อยู่ ฉันชอบเกลียดเนี่ย
575ด่านแล้ว ไม่ก่อน
ผมเห็นคุณเอสด้วย คุณเอสเริ่มมาหาผมแล้ว น่าจะใกล้จบแล้วนะภาคนี้ อุ้ย เกือบแล้ว
ผมเห็นคุณเอ็มแล้ว คุณเอ็มกำลังโดดอยู่ ตอนนี้คุณเอ็มกำลังไปโดดร่มฟรีไฟไอ้ไม่ได้กินผมหรอก นี่ฝั่งนี้ได้ ได้ไหม
ยังไม่15%หรอจะได้จบคลิป
นี่ปลอม อันนี้
โอเคครับจบภาค 3แล้วนะครับก็บ๊ายบายครับ
ออกเยอะจังเลย โอ้ เพิ่งได้7อ้าว แล้วใกล้ถึงคุณเอ็มแล้วครับท่านผู้ชม ใกล้ทุกทีแล้ว
มาต่อกันที่ part 4นะครับมา ไปเลย
อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ
เล่นจนกว่าผมจะเนี่ยเล่นจนกว่าผมจะ
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะท่านผู้ชม
นี่
อุ้มไหนโอ้ยฝรั่ง ไหนมันง่าย
ง่ายตรงไหนง่ายจะตาย
อ๋อคุณเอ็มมาจบ
ผม 5ด่าน 1% นะคิดดู part ผมเล่น part ละ25ด่านนะ
ผมอะ
ทีละ0ด่าน
คุณเอ็มสวัสดีในที่สุดแล้วก็มาเจอกัน
<laughs> หลังจากหายไปนานนะไม่รู้ part ไหนเราหายไปกันไปนะ โอ้โห
ภาค2เกือบเต็ม
ท่านผู้ชม
สวย
มาต่อ คุณได้ตามผมมาแล้วอ่ะอุ้ยอะไรก็บนอุ้ย
มองให้ขึ้นข้างบนไม่ให้ลงข้างล่าง ดีนะผมมองข้างบน ชมพู
ข้างบนทุบกระบาลผม มันขึ้นข้างบนได้เหรอ
ขึ้นได้
อ้าวเหรอ เพิ่งรู้
<laughs> ผมเล่นปลากลัว เยอะแล้วผมเป็นผู้ถนัดปลากลัว
ไงมันแซงผมได้ไง
ก็เก่งอะครับไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่น่าพูด
โม้เก่งสูงมาก
ไม่น่าพูดเลยลืมเลยเอ็มต้องเหยียบเฉพาะชมพูนะตรงนั้นอะ
อืม
เอ็มต้องเหยียบเฉพาะชมพูนะตรงนั้น
เหรอ <laughs> หัวเก่ง ตาย
ถ้าไม่เหยียบชมพูไม่เหยียบม่วงก็ได้ดิ
มันหลอกผมไม่เป็นไรหรอก
เหยียบได้อีกแล้ว เราเล่นชิวๆนะ
อืม
90แล้วอ๋อผมกระโดดไม่ได้
จะกระโดดทำไม 6% ตึงตึงตึง
เอ้าก็เหยียบมันก็ต้องเหยียบแดงนี่ เอ้ยอะไรนะ เอ้า
โอ้ย
ตรงนี้มันก็เหยียบได้ดิเอา
แตกเลย
ไม่นะ
เฮ้ยตายเฉยเลย
กาครับ <laughs> เว้ยเฮ้ยแหลกแหลก
แหลกไปเลยสิเอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อว่าอยู่อะไรที่ไหนได้เอ้ย เอ้ย
มาบอกข้างบนนะเหยียบสีดำเหยียบสีดำ
เหยียบสีดำก็บ้าอยู่แล้ว
นี่เป็นอะไรเนี่ย
แซงครับคุณเอ็ม
อะไรครับคุณเอสผมอัดคลิปอยู่
นึกว่าเหยียบสีขาว
คุณเอสอยู่ไหน คุณเอสจะทิ้งห่างกับผมก็ได้นี่แหละ
คุณเอ็มขึ้นมา
อยู่ตรงนี้
ต้องคุณต้องเหยียบขาวคุณต้องเหยียบขาว
เหยียบขาวไม่เหยียบดำนี่
คุณต้องเหยียบขาว ขึ้นมาคุณต้องเหยียบขาว
จะเหยียบขาวอยู่เนี่ย แล้วทำไมมันตาย
อันนี้อะไรอะ ขาว
เอ็มเหยียบขาวทำเพื่ออะไร
อยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ผมตกรอก่อน
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนก็ได้ ผมตกอีกแล้ว
ท่านผู้ชมก็ช่วยผมด้วยนะ
โอ้ my gosh
ผมกลัวอย่างเดียวนะกลัว มาแล้วด่านต่อไป 17% แล้วท่านผู้ชม ก็ ตกใจหมดเลย
สีขาว ใช่ จริงด้วย
เฮ้ยก็15ด่างแล้ว ผมก็จะ100ละ100ภาคเต็มแน่นอน
ถ้า20%ผมก็จะ
20%ก็กับ100นี่
พอละ20%
เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่ผมจะเช็ค
ผมจะเช็คอยู่เนี่ยว่ามัน save ไหมเนี่ย
นี่แม่งกี่นาทีแล้วนะผมอักเนี่ยว้า9 นาทีแล้วคุณเอ็ม ภาคนี้นานมากท่านผู้ชม
เริ่ม
ผมไม่เคยดักผมไม่เคย แต่วันนี้ผมอาจจะลงภาคเดียวนะ ผมลงตกว้า ดู
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
โอ้ผมแหลกผมแหลกอะไรแจ้งเตือนก็ไม่รู้ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้มีภาค3เร็วๆก็ ไลค์คลิปนี้ไลค์ทุกคลิป ถ้าเกิดมันรวมกันแล้วได้3ก็
นี่ผมเป็นคนแรกที่ได้ไป100มีคนเล่นคนอื่นไหมโอ้มีคนอื่นด้วย แต่ผมได้มา100ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
100ด่างเหรอ
20%ผมจะไปเล่นแบบอื่นแล้วเนี่ยผมเบื่อละ ถ้าอยากดูต่อก็ฝากกด dislike ด้วยเอ้ยไม่ใช่กดไลค์สิ
เฮ้ยคุณแอมรอผมด้วย
กด1ที3ที5ทีได้แต่อย่ากด2ที
เอาง่ายๆอย่ากดเลขที่มันเป็นคู่
เออแค่นั้นแหละครับ แต่ถ้ากด dislike ต้องกดเลขคู่ต้องกดไลค์ให้นะอย่ากด dislike นะผมไม่ชอบ
ถูก
ชอบมาก เดี๋ยวถ้าซูโม่มาดูเนี่ยผมจะ
ซูโม่วันติดกับผมดิผมเก่งไหมครับอะคุณ
ซูโม่ vs กับน้องผมสิชอบ vs กันไม่ใช่เหรอ vs ใครเป็นเทพเจ้าไหมครับ
ผมแบบเป็นเทพเจ้าใครครับเพราะผมเนี่ยสามารถเขาไม่ซีแดต้องบินไปบนฟ้าได้
อย่าขี้โม้เก่ง
กูเคลียร์ทีบแล้วก็บินไป เอ้ยอันนี้อย่าเหยียบเขียวมาแล้วคุณเอ็มไม่ช่วยผมเลย เกมพัก skip ผมเอา50 Robux ไปซื้อแมสยังจะคุ้มกว่า
แมสอะไร
แม็กป้องกันเอ็ม
อ๋อ ไม่
ป้องกันเอ็มไม่ให้ไปต่อ
นะ
เฮ้ยเหลือ9%แล้วท่านผู้ชมเฮ้ย105ด่านแล้ว
อุ้ยตกเลย ไม่นะ
เป็นอะไร
อยู่ไหนอ๋ออยู่คนนู้นอยู่นั่น
กระตูปุ่มกระจกเป็นอะไรกับผม
คุณเน็ตกากจังครับคุณเน็ตมาไม่เท่าผมมาด่านปีนดิ
ยากใช่ไหม
ไม่ยาก แค่เมื่อกี้ผมตก
กาก
เฮ้ยยังไม่ถึง
ผมก็กระตู ถูกนี่ผม
เอ้ยยังไม่ถึง20%อีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
โอเคจบ ก่อนบ๊ายบายครับ
ท่านผู้ชม คุณเอ็มมาตามผมหน่อย คุณเอ็มมากับผมหน่อย มากับเจแล้วก็มากับปู
part 4นะครับมา
ผมไปกันอะไรกับตรงนี้ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวออกลองเข้าใหม่ดิมัน save ให้ไหม
ท่านผู้ชม ช่วยผมด้วย
เดี๋ยวลองออกดูสิมัน save ให้ไหม
10 นาทีแล้วพอแล้ว12 นาทีแล้ว
ผมออกเกมก่อนเดี๋ยวขอลองเข้าใหม่ โอเค เข้าใหม่ก่อน เข้ามาใหม่ละ
เป็นไง save ไหม
save
สวย
ไปเล่น
เอาดี
ยังไม่มาผมขอเข้าใหม่ก่อนท่านผู้ชม ยังได้อัดกี่นาทีเนี่ย
12 นาที
โอ้ย ผมยังไม่ได้ลงนะ ณวันที่ผมอัดเนี่ยคือ
ยังไม่20%อีกหรือ
save ไหม
20%ดังไหน
เฮ้ย save save save
สวย
เนี่ยผมอยู่ด่าน20เลยแสดงว่า เดี๋ยวไม่ค่อยอัดต่อทีหลังวันนี้ยังได้มา20%ก็พอแล้วเนี่ยเลยล่ะ
อย่าเพิ่งผมอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปตัดคลิปรอก่อนเอ็มไปลงคลิปรอเอสดีกว่า
เฮ้ยยังไม่15%เหรอเนี่ยเอ้ยยังไม่20%เหรอเนี่ย
อะ เท่าไหร่ละ
19
เดี๋ยวที่เอ็มอัด
เงียบหน่อยดิจัดคลิปจอ เสียงรบกวนจากคุณเอ็มนะด่าคุณเอ็มเลย
จะไปลง ก่อน
ไม่ได้ผมมาตรงนี้ใช่ไหมอ๋อผมมาตรงนี้ว่าอยู่ไปไหน ผมก็ว่าอยู่ผมไปไหน
นิดนึง
ผมไม่ชอบเล่นปากกวยตรงที่ว่าแบบมึงตายซ้ำๆแล้วผมมึงหัวร้องอะ ท่านผู้ชมเป็นแบบผมไหมท่านผู้ชม
วันนี้เราจะมา1-1กันในแมป Doom Slayer The Battle นะครับ
เออ
เราจะต้อง ไปกลับไปที่ฐานตัวเองนะครับ
โอ้20%ชอบมีอะไรบ้าง ควิกกี้คอยคีโบบัก ดูไหนดิ เฮ้ย ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ มามีกินอะไรเหรอครับมามี มีกินอะไรเหรอครับ
เอ็นรู้ตัวไหมว่าอัดคลิปอยู่
อ๋อ เปล่าครับ
<laughs> เสียงแม่นะครับ เอสคุยกับแม่นะครับ
กับผมก็ครบแล้วนะ110 ด่าน ท่านผู้ชมเป็นไงโนไหนโรบักให้ผมด้วยบาย
ไปผมไปลงคลิปทั้ง3คลิปนี้